สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ และสวัสดีไปทางเพจรถขุดเมืองบุรีรัมย์ทุกๆท่านด้วยครับผม คลิปนี้พามาชม ทีมงาน เอ่อซึ่งเป็น ทีมงานที่ผมเคยมาวิ่งด้วยนะครับ ตั้งแต่สมัยผมยังไม่มีรถแมคโครเลยครับ นี่ครับ ทีมงานนี้เลยครับ โอ้สมัยนั้นผมบอกได้เลยว่าวิ่งอยู่นี่ เงินดีครับเพราะว่าสมัยแต่ก่อนไม่ค่อยมีรถแมคโครครับ นี่ อยู่กับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super X ครับ โอ้โหยังสวยเหมือนเดิมเลยอะ ยังสวยเหมือนเดิมครับ ยังหล่อเหลาเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวจะพาลงไปดูครับว่า เป็นทีมงานไหนครับ โอ้ยังหล่อเหมือนเดิมไฟยังติดวิ่งวิ่งวิ่งเหมือนเดิมเลย โอ้ บ่อลูกรังครับ ไปเดี๋ยวลงไปชมครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super X ครับ หลายปีแล้วครับคันนี้ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยสิว่า คนขับคนเดิมหรือเปล่า แม่ โอ้ บ่อดินติดถนนเลยอ่ะ สุดจัด นี่มีหันไปหลบด้วย มีหันไปหลบกล้อง โอ้ลูกรังครับ โอ้ น้ำใสปิ้งเลย นี่ ใสปิ้ง เออเออเออ โอ้ยเจ็บขา โอ้ทีมงานนี้มีแต่ฮีโน่เลย โอ้รุ่นเดียวกับทอทงตัวนี้ เอ๊รุ่นเดียวกันเลย เดี๋ยวไปดูหน้าคนขับหน่อยสิ วัยรุ่นไหม ส่วนมากคนขับจะเป็นวัยรุ่นครับทุกวันนี้ โชคสัมพันธ์ สวัสดีครับ ได้กี่เที่ยวแล้ว
สิบเที่ยว
ฮะ
สิบเที่ยวแล้วครับ
สิบเที่ยว ไปลงไหน บ้านนี้ไม่ไปลงบ่ วิ่งไปนี่ใกล้กว่าบ้านเนี่ย วิ่งกี่คัน สี่ห้าคัน โอ้ ตอนนี้เครื่องเท่าไหร่ เครื่องเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดห้า
อ๋อห้าสูบ ร้อยเจ็ดห้าครับ รถเจ้าของบ่ โอ้กี่ปีแล้วนี่ ฮะ ปีหนึ่ง โอ้ เพิ่งปีหนึ่งครับ ฮะ มี ไปเอาไหม ลงไปเอาอะ เจ็บขา ถ้าเปิด อยู่เปิดประตูแล้วอยู่ข้างหน้ากระจกอะ สาม เอ็ม เลย อีใครขับแมคโครเนี่ย รู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย เครื่องมิตซูครับคอมมันเร็ว ใช้ดีมากรุ่นนี้บอกเลยว่าเป็นรถตลาดครับ โอ้คุณกีไม่มีหลวมเลยอะ เห็นไหม เออไม่ใช่อยู่ฝั่งเนี้ยอยู่ข้างหน้าแหละ อยู่บนพวงมาลัยไหม นั่นแหละ ติดตรงไหน ไหนโชว์หน่อยดิกลางโชว์หน่อยดิ สาม เอ็ม แล้วเนี่ยของแท้ ติดเลยติดเลย ติดตรงไหน เอาผ้ามาเช็ดก่อน จัดไปเลยครับ สาม เอ็ม แท้เลยครับ เออ ใครขับแมคโคร
ไม่รู้ชื่อ
ตัวอ้วนบ่ โอ้ ติดตรงนี้ไม่สวยกว่าบ่ เนี่ย
ได้
สวยกว่า อายุกึ่งกลาง เออ crazy bus thailand dot com อันนี้ สาม เอ็ม ไหม
สามเอ็ม
สาม เอ็ม บ่ พระคุณพ่อแม่โชคสัมพันธ์ ได้สติ๊กเกอร์ไปเดี๋ยวเพื่อนๆก็ถามอีกโอ้ ได้มาจะใส่วะ เดี๋ยวเล็งให้เดี๋ยวเล็งให้ขึ้นอีกนิดหน่อย เออตรงนั้นแหละ ละ สวยเลย สวยงามเลยครับ นี่โอ้แจ๋ว ครับผมไปลุย เออติดตัวนี้สวยมาก โอ้ หกตัวเกียร์อะไรอ่ะ โอ้ทำไมเหมือนเทอร์โบจังเลย เดี๋ยวเราไปดูคนขับแมคโครหน่อย รู้จักกันไหม โอ้ สวัสดีครับ ฮะ ผมก็มาอยู่แถวๆนี้แหละ โอ้ จอมานบลูตัวนี้ <laughs> โอ้หายหน้าหายตาไปนานเลย
เพื่อนน่ะ
ฮะ
จี้ดูนะ
มันสอง เธอชั่วโมงฮะ
หวังมวย หวังมวย
เธอชั่วโมง เร็วไหม
เหมือนเดิมเลย
อันนี้หมดอะไรเนี่ย
หมดเฮ็ด
หมดเฮ็ดบ่ ไหนลูกพี่ไปไหน
รถใด
ขับรถดำ
ก็ไม่ชื่อกันเลย
ใส่กระรถเก้าถ่า
ฮะ
ซิมันอยู่ไหมชื่อเลย หน้า หน้าเปื้อนน้อง
โยตอกเป็นโบคันเซ
ฮะ
โบคันเซ มือโกนที่
เออ ฮะ
มือโกน
บ่ จานนองครับ พี่นอง ขับมานานแล้วคนนี้ แต่ก่อนไว้ผมยาวเพื่อชีวิตนี่
เดือนการชั่วโมงเจอนะ
นี่มันจะเดินเต้ โอ้ทีมงานนี่มีแต่ฮีโน่เลย อันนี้ก็ฮีโน่ครับ โอ้หลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวหลบไม่ทันเขา นี่ทางนี้ ขาเจ็บด้วยเดี๋ยวหลบไม่ทันแล้วโดนเขาถอยเหยียบอีก ว้าทีมงานนี่มีแต่ฮีโน่เลยวะ เสียงนิ่มมากเลยครับ โอ้ ผมอยากได้สักคันอยู่นี่ โอ้ สองตัก มาดูว่าใส่กี่ตักครับ โอ้ เหมือนจะมีควันออกนิดหน่อยฮะ น่าจะต้องเช็คหัวฉีดแล้วนี่ สาม สามตัก เอ๊ะคันนี้คันนี้น่าจะซื้อมาจาก เอ่ออู่สงวนศักดิ์ครับใช่ เป็นรถเอามาจากอู่สงวนศักดิ์ เป็นรถที่ค่อนข้างใช้ดีครับรุ่นนี้ครับ รุ่นแปด กี่ตักอะไรเมื่อกี้สี่หรือห้า หกเอา รั่วมีควันนิดหน่อย มีควันออกมาครับแบบนี้สงสัยต้องเช็คหัวฉีด โอ้ นั่น ช่วงดึงอาร์มเข้าครับมีควันออก ไป โอ้ไฟซีวิงติดข้างเดียวฝั่งนั้นไม่ติด ผมชอบมากเลยเครื่องมิซูอ่ะมันนิ่ม เงียบดีครับ หจกสิริพัฒนา
ดูด้วย ตอนไหนดูดิ
อะ
ตอนไหนบอลร้อนแดงเล็ก
อะไร
ยังคิดอยู่เลย
ฮะ
ตอนไหนมา
พี่คิงนะ พี่คิงไปเกาหลีแล้ว
ตุกลี่เลย
ครับ
รถรถเกิด
ขายแล้ว
ตายแล้ว
นั่นแหละ
ก็เดินลำรู้อยู่
ฮะ
เดินลำรู้อยู่เก้าเลย
น่าจะใช่ วิ่งกี่วันแล้วนี่
สามวันแล้ว
สาม จอดรอสบายเลยไอ้แบงค์ไปไหน
แบงค์วิ่งโชคสัมพันธ์มา
ฮะ
ไปวิ่งงานหลวง
โชคสัมพันธ์ เอาแล้วทำไมโชคสัมพันธ์มาวิ่งนี่
มาเล็ก ดูดิกันไปไปแกแบบแบกรถโชคสัมพันธ์เด็กรถการลูก
โอ้
เด็กเด็ก
บอ กี่วันนี่งานกี่วัน
ไม่รู้กันมันมาเรื่อยอ่ะ
บอ
ไม่รู้ไม่รู้ใจด่าว่าไอ้รู้ตัดมาเรื่อย
อันนี้อาราจิมุนนี่
ไอ้เหี้ยรามที่บุญเลย
โอ้
ว่าที่แรกเนี่ยเฟ
บอ
ได้รอแต่นี้ทุกรังทองนี่
รอ มีลูกรังด้วย เปิดไปชั้นแรกเม็ดหนึ่งครับ
ดูไงดูดูดูทำไมไอ้วนวนขึ้นน่ะ
ฮะ
ลูกน้ำบอกจะวนเลยกูดิ
สุขุลงล่างบ่ โอ้
โยตีดิ
ฮะ
ดูใจรู้เธอเราจบเลย
อ๋อ
มันจะเชื่อดิ
โอ้ โอ้ฮีโน่อีกแล้วครับ โอ้ทีมงานนี่มีดีฮีโน่จริงๆเลย สวัสดีพี่ โอ้
ไปลงมาตำรวจ
ฮะ
ทำไมติดไม่ได้
ยังรอเหมือนเดิมเลย ลูกพี่นี่ จ่าพัด นี่ครับ ฮะ เจ็บขาพี่ ครับ งานเยอะไหม
เพิ่งลงได้สามวันนี่
ปอ
แต่ว่าเยอะอยู่ ได้สามร้อยเที่ยวสี่ร้อยเที่ยวอยู่
อ๋อ
ดินมันสวยมันคนเยอะ
ครับ
มันตกลูกรังไง
แต่วิ่งไปนี่ใกล้เนาะ
ไอ้ทางนี้ใกล้กว่าอันนี้ใกล้หน่อย
น้องตะยาวอะใกล้
เออใกล้
ไม่มีบ่ที่เท
นี่นี่
บ่
ถ้า ถ้าเทนี่เสร็จแล้วก็น้องตะเยากับตะเตี้ยก็มีอยู่
อ๋อ เอาไปเลยครับพี่ใหญ่ นี่แหละครับ จ่าพัด ที่ผมเคยมาวิ่งอยู่ครับสมัยผมขับรถทอทงยังไม่มีรถแมคโครผมก็มาวิ่งกับแกนี่แหละ จวด โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับผม